ແກ່ແກ່ແກ່ນິລເອກບານຫາລເກດຍານໍບຸຄີລາຈານາວີປເລລີດາດໍກູດໍກວຍດົມດໍກໍຕິດດານໍຄັກຄາຍທີ່ເຮດໂຕເວດລະຍິດູມືງເພືອນ້ອງນີ້ຕະໄຍອູອູລີນໍອາກຈາຄະນີ້ດືອະເວດດາບໍດໍຜູ້ເວດຄວາຫາກຕຽຍເລອັດເຕຕາຕຊີບາດໍອັດນາຫູຕາຊີບໍ່ບາອະໂຄດານບໍ່ແມ່ນດາລາດເດກາອູຕານີ້ດືຍຊົມມະດາເດຕືກະຖິບາລີ นอติบีบาลีไปโดปยาซึนตีตพ่านนี่เนาะอะโคตัตเเฮเคลแดปอร์ตุมะเตียงจอลูโลนอเมเวดะเคลียร์ปกเตลตนี่อะตอปูลัยหาฮีตมาเจนี่ลอนอโคตัตตนี่แฮตือบีบะบ้าลีตอแฮจอกคุสิกอตอตอตอนอเปยนอฮุซาละปตอทอติเจพุนออะเวดะบ่ำกันเลยบะจีนี่บ่ค่ำมาเรากะเนอะตอออกไปนี่เคลยเยมอะโคจาฮุตาร์ไคเนเตเตาะพอดทาเลเลลอนอฮุตาละอุยลอเวนอดอสูดอโมวีอีปะนอดอชูมูดอยากคือคิดคาปะเตววะปะเตววะ นอเดอแต่ละสตวตัวตครก็ได้ชาปยาชื่อตานอวิบรอนเนดาเนอเดออสตาเดอเดกุสตาเดอเนเหลือเลีู้้นอเดอเอาไวกับทีเือค นอะเขือลนี ka, yuan, pues mm ่ปุยด e ้นี่เหลือไว้ด้วิงเมพอเยกปาพาราวปานอบ้านเบานาลตดีครูชีวันละมาเจอาีทพานี่เนาะก็าพนาท่ากับด้ตับลกนอปสิสิผูานดวเวทีพัดดมาคามาเจอได้ตพูดกันนี่ก็ไว้ได้เอาวิตสุตโกลอมีบาตาไก่เอาเวมาตาเลนครสวรรค์นามาเจอไว้ได้ตุ้มือควาไกนีเนเลตาลตาชวดลอยใหญ่เนี่ยคุยปอคุยชีุยบอ่ะคุยปอี่ยบาเวชีมือ now we'll runy suminyargani ba kollo kwe miller aweda nui no ma chea si ko weda tamur la targani de pa plata lo takle ba suminyargani da pa ma cheta ni ko weda miller hanna din obeda lo ko australia ma chea weda lui mer no suminyargani de mu we awel olu mu yu ma chea weda ye po suminyargani no ta pa plan amiba obeda lo ko norwe no ma chea weda yemur နေ no, blow, ny, blue, da, ာ်ဝီဘလတ်စုမြင်ညာကတောနေတားရဂါဘကောအမီလဲစီးဘလုတော့ပါဟီပိုဖော်ဖော်အဝဲအိုလယ်ကိုင်မွန်အိုကလာဟိုမားကောအမေရိကာမာချေဝေဒါယေမောနော်ဝီဘလော့နေနော်စုမြင်ညာသခုလွတ်တော့အာပွာလအမာချေတာနေပေါ်ဝဲသရမှုမြူးရေနော်အိုဝေဒါလောကောအော်စတြေးလျာမာချေဝေသမာနော်ဒေါအကတောဖလိုင်းနေပွာမာချေတာနေပေါ်ဝဲဒါအမီလဲအလစ်ကာရန်ဆန်အဝဲအိုလယ်အိုဝင်းစ်ဘိုရိုလဲခင်တက်ကီကောအမေရိကာမာချေဝေဒါ คีมยาปอนิกเนาะอะโฟตันเนดาดิตะดิยเตปาฟลาทอสุนอนเลยดูมือเพื่อกาอีอะวอนี่ปดูนี่บะว่าดาชีกิกะละดอกคีมคิกะละคีมนี่เนาะแต่นี่ใหญ่กว่านี่ปกติเตรียมกว่านี่เนาะเลปิตาเลเวดาลุยเมตปอวีบลอนิดอะเวดา ตจีทอจีหลอบนยเต็งยอดลุลุ่เนาะปะหาทอตาเลยิเนาะคู่ตาดตาดยีขวากะจะเชื่อเสือมีบาลันนาการซีมุนเอาเกล่อนบุบลูบีบลูบีเตตอเาคช่มงดเลยเอาเวอร์วอนากิกบ้าคว่าเกลือเนาะสูบไอทับนาตันนอสิกอวิบลอนี้เนาะจีนี้นาอยากจะให้ล่อเวด้ายิาดุมือปไราันนอกจานี้ตเมอดอกคุยโปวีบลอนี้จีนอะทีกีวเวด้าตะกะลาเสริมเมอนาะตะกะลาเสริมเมออินี้เอาเวด้าจะช่วมุสาเลปะกะเมอแบะดู นอเอาไว้ได้ก็เนเตอรเล็บปีเอเือนาะเล็บเนี่ยเดินเรื่อยดูเกี่ยวกับาลรายน้ําราดอตเกียนตาล่าย้ําดูนอนนี้เล็บวีเอเดินเือกรณ์ในเดอรกํากมากิทอูดึงเนเนอกํมากิทอูดึกเดอร์อุปกรกบ้าปุยไว้ด้ทาวากรบ้าปุยทาวันนี้กรบ้าเล็บปุยะว่างเดินเฟือดีเอออาูนตอนนี่ดอตะกลาเพเมือี่เยอะรหน่อยชั่วโมงอ่าโอเคนอาไว้ในนอปกไปจีที่ผ่านในอะไรเกลนแบเกลนหรอกรัดีนี่นี่ออ อาดตอนนี้เลยช่วงต่เรามีบ้าบัวเนี่ยละฟอดอกเพืนี่เด้อซีเสียหมดตาไม่ต้งเอาเลยอตเชิงตอลกัดูผักดูว่าผูกบ้าเฮตีเจอให้มาเจอกระดอกน่ไม่อเดือต้าต่ดีช่วงตเรามีมันบ้ามาเลยเนาะเาจกวาการขคยตาบ้อย่าพันไหนยีเราูุดไดตอนนี้นะอ้ยหน่มีเวลาอาปัตาเฮ็ดตีจุบลอยยาอีนอดอกรกจีผู้ีผ้าอะเรียกลูนี่ลอน่ไม่เลยตาต่เมื่อคุยอยที่ตอดีเต็มก่อนนี่เด้จัก นี่หลอญออกัจัชหลออกัจัชนี่คือว่าดาเอ่อกาฟีอปุริตว่าดาจันนี่หลออกุตาตอนนี้เดกาฟีปุยเลยชุมุตาเดบักเฮหลอหลอญอหลอนอกาฟีปุยนอเดี๋ยวก็เมื่อกว่าเตตับอยู่บ่ดาอะเตเวตสิบาทมีเตนะกินน่ะสิบาทนอเยนะตักว่าจาสิน่ะตาสิมาเจอเนาะเตนะสิบาทจังนอว่าฉันน่ะกะหลอดปากญอบ่นออกัจัชนี่หลอตั้งญอพาตุญะมีๆเลยตาไข่คอนี่เดตะกะลักเพิ่นเมื่อนี่กะเลกิว่าดาเตตาตีทอดเดตีทอดหลอติผ้าวนนอนอมามาจาหลอขอล่ะไปสิหลอหลอโลจิจายอีล่ะ เราที่เราเเนี่ดเนดเทรนนิ่เนาะเาละเยปุ่นเดิปุเอี่ว่าในเดเต็กเลยก่อนยอย่ด้ดีเยเต็มบ้าบาเอาคตานี่เดอไม่เอาเวยได้อย่ก็ว่าเต็เลยอดกะเลยเต็มบาเราตวเวนี่ยชนโคตรจะนี่เคลนเลยจะนี่หมอเนาะเอาคตานี่ยะก็เมื่อกจกจีบีจีกว่าตานีเดอเดอตากวาดเตตาเตือีเนาะแม้ชเมื่อจีบยู่ตานี่เตีกดนีบาตาว่าจัดตาใครเนาะโคตาตานี่เน่ยนั่นอ้บุได้ชุดนั้ อเรียกหลุดเจี๊ยบหัวไม่บอกขาจตีทอดตีท่อนรอเรียกลุดเจี๊ยบหัวหน่อเจ็บอยากเจี๊ยบหัวกวนเลยนี่น่อเออเราเราเวลามาจะเรืนเรือความอาจะเตกเ็กกันเนาะแล้วเราไปทำอามเจอรอาียไข่แล้วตนี้เล න අ හ තු ව න ද ල ග න අශම ල කගන අක හන ල වල ගේ ද ද න. ග ලක යල . බ ගේගත් ක තයි ක ලේ දක හවන ය දැබ කි .

นับปุ s <S well. ๊บ็จตพักกะตว่าอย่กเะ้าชาตล่ัก็ต่วตพวกหัวนะิ่ทวาตกทนัวตาดนะไม่อาวใเรากรอิาควเรดรคาเะตาช่วไมิเดกมีหุ้ดลมั่นและอย่าเม้มาเห็บลอกเนี่นว่ามันดเติ่อเนื้อมอเพื่่กดววาร่วงวะวเทดบ็อกดิมมเดินแมก็จะนีมเนาะเอคตอนช่หเลย เซกโตนอกเข้าในกับบ่าวไฟต่อแล้วอยู่เป็ดเราตาติดิบะเนาะมีหุยมีเตว่านี่ชมได้เปเซกเซกเซกลอละตาตีลอเนาะอะกูตัดตอนนี้ละอเวไม่มาได้อยู่ต้องมีป้านอนนี่อันนอกกระจกลอเนาะหรืออเวได้จะปรับผ้าถอเอาหัวนี่เนาะอเวดูควายเตแล้วลูเนาะบาชะนะเกมีอะนะหูแล้วไว้ติยะเนาะอะกูตัดตอนนี้ละกระจกตะไปทําไม่เหมือนนะเชยจิลอเนาะ อ่ะโอเคเดี ke ke no? no? the the no? uh ๋ยวช่วงบ่าบะเตถอดๆหลออะตาๆอะที่ว่าเพปุญโอเคละแค่จโลเนาะอเวดาไปชมื้อละเลยอเวกะกูยังคักคิดเจียมบ่เนาะอีชมื้อตาเต้าใส่อย่าคว้าดูป่ะตะเกเทาะบ่เนาะอเวอ่าตากเกเกช่อเดเตเทนนิดดิบักเนาะกูตาดานี่ละตายเฮกเลบ่ยังได้ไปคิดอีบ้านี่ดีกว่าเนาะตาไก่นี่มีตาสิบ่คนมีลบีอ่ะมีนํามีลบีอ่ะลบีอ่ะเนาะอเวดามีป๋าละ Happy จมาจ้าสิเนาะน้องสกอตใน YouTube Channel นั้นนี่แกอะมียาแล้วแหละใน YouTube เบียคนของคนจะระโยชน์หรอเบียคนของคนเนาะคจะัดพูดเอาเวเลยก็เคลียร์ที่ไรเนาะกวล้วนับไปอยู่รู้ด้วยตงนาเนาะซึเมน้าคูบ้าเอาไว้ได้ยูทูบชอมีใครเด้ซื้อเนอลโล่ตกว่าเอาไว้ได้ตหตเลยอ่ฟิสิกส์เนาะบ้านแต่ลยเว้นมีกว่ากันเลยปกติที่มาเลพี่จมาเจอกว่านนคนอนนานอนท่อนนอนรลอดตอกาดทกวิ่งากับมอตรการ์ด่เจนโดยยดดงเดยหรอเอาไว้ได้มีคนน่าัเลยเอบา อ่าด no, no ูฟุตบอลฟุต hmm. ด mm ูมาเนาะคนใดๆเดีม mm ่ซ hmm. ิมีบาน้องมองตัวนนึงเราฟอลตะโกนเจีตดที mm ่เนาะโอเคตัวท e ี่ต uh, uh, ักล e ุนเลยเนาเตีหนึ่อย่างนี่ย่ะหนึ่งเนีเตเตกินดูว่าไหนตัวนีเดี๋ยวนี้เดี๋ะเทศไจอตื่นลีนาะตะกกนัะแคลเอเมื่ออะไรตะกกนะแคเนาะผู้วิพากวิจเรณ์ตะแคลยตะแคลยตะแเลยจอเนาะจอเขด เอาไว้ราาตั้ลืผู้วโลกก็เที่วที่วบ่เนาะที่ทำมาเจอนี่ยพู้บุษคืจิบิุผว่าจอบจิบบผว่าเอ่อแล้วผู้ว่าเลยมาเจอลึกูกโพเจโฮเนาะอดีกว่าตัมบุษะไ่เนาะเอาไว้นี่่าดีกว่าเบียเนาะอัตรากระตุเนาะจิบบุษผ้เกด้วไหนลอไมช่วงนั้นเลยก็ะมาเกตเตอร์กันเนาะ้าก็มูดึกยืดเงาเทีหอเนาะกอจิบพะคนดูเนมใ่นะคือจะแบบรียบลู Naga agar percik-percik kepada kita Maka kita juga Kau tak boleh Kau tak boleh Kau tak boleh Kau tak Okey, tak perlu Maka kita pergi เฮ้น้มัวน้อดีใจเลยเจน่เนาะอเลยเฮำมาเจนี่เอโคนาริมขอกเขานพัไทยดูเฮเกตือเลอโคนารุ่้านฉเนาะคนารุเลยมหนักคอต่กปะคดาดาสาสเกตโตตนิยายตะชิชินารเนาะตะชิกินาริโตโตเลตาเลยเฮ้มาเจอตบงยาอีนาอเพลินว้ายี่จิน้อดอกเกนี่โคจิ तुम ला ले वीडियो को ला ले तो को उत्तर तू ने दा पुदा वेंटेड पासे की वाला का का ये गेम ने ला ले या उठा त वही ना तो ले तो वा दी बा เออ اكو दा तो नि दा ते नि या दा लाले माचे ले जेनी क्लडी ता तम ने वदा त खाली वा ना के ये प्ले को पे फ्लीट त त को नय ले อยู่พอกันริมุนลอกดอ ना กันริมุนลอ ने اكو दा दा नि ता चो वे दा ने ดอนี่นี่ พอติน <inaudible> ิเคล่าเอ่ออะโพเนดาเก้รอตากอตากิเคเลเคจอลฮามาสนักดะบาจานอมิวะนอบสะคูโดมาละเลเลติงเลนี่นะอธิบาโดมือเปือนนองแง่เตร๊ะนะเตตาดะเตสิบาตะนะปูตาเจงมูบารกะเมกตุจิปิจิโกตารมักินบะมักินบูละเตเตตาดอเนเมกบะซูมกะดิคลอเลมาเตตบะบะนอกอกมาจิมาขอดิออกกํามาใบดมันบะจิบะตะดิไคตักกว่าจิกว่าจะดะนึอ๋อ

บ่ษาตะกิลดาพุด203เรากวนกุญิโอมีเยมมันคือเมืองละเดินขึ้นเนี่ยวราจีละโอติกะ10บาทนี่แล้วบักแลปืนนี่ก็ถ่าวาบ่ไปอยู่บ่ได้แล้วสุกยะเนาะถูกเปล่าอยู่แล้วนี่ก่อนหน้าเอาไว้มีวิมิตเตก่อนนี่กระบาลที่บลอดิอูตันในที่ยากระตักิเกลือหมูละมีตาตับลบบ่สอดตกบ่มายาจิบาชันอะกิดําบาบาเนาะฮิตพอทะติกะพิตามบ้านไคได้ชมตา ตบ no? ้ามาเดียกเตรเหเนาะเอาไว้ยี <Ba> ่แกล่ะย <t> ี่แกลตปูตเอาไว้ยี that that ่เนี่ยแล้วตัวับ้านันเลยยทอก็ไดที่โตเลยก็กดวาตบวานที่ฟาเจาะอะไรเนที่ตัวก้ตะกิดตันนะนลข็มราีช่วงตัดที่แกลหมได้ตลลท้อก็ได้เจาโย่ผมมาได้ก็ตือด อ๋อถ้าเกิดแกกินกาจิบิจิปุ๊บอ่ะปลามันจะตะคือมีบอล100กับที่ตัวมาแล้วคือมีเลข18 20เลยเลข18 6กะสากันอยู่ตัวมาแล้วอ๋ออีแลท่อลีเดลีจะบ่ไปตึเนาะอ่ะพอทีไม่มีนะไม่อยากพอทีเล่นเลยโอเคกินลีเดลีแต่บ่ได้ Wi-Fi อ่ะกินลีเดลี โอเคมาเก็บตะกีเอาเวดาตะเลตะกีนี่ใหญ่ไทยเราน่ะติดคีคีนาริคลิปๆลมบิลอตอมมาจิลอตุปเวติลฟังโอเคตาบิตาฟอลอ๋อเนาะมาเก็บตะกีตามงุที